ในตอนที่เล่นชิงช้า บรูโน่มองเห็นควันสีดำที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เขาไม่ระวังจนตกลงจากชิงช้า พาเวลเป็นคนมาทำแผลให้กับบรูโน่ ทั้งสองคนได้คุยกัน ก็ทำให้รู้ว่าก่อนพาเวลจะถูกจับมาที่ค่ายแห่งนี้ เขาเคยเป็นหมอมาก่อน หลังจากนั้นครูที่ลาบอกลูกๆไว้ก็ได้มาสอนหนังสือพวกเขา ส่วนใหญ่ที่ครูสอนพวกเขาคือประวัติศาสตร์ เหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ ในจังหวะที่ไม่มีคนอยู่ บรูโน่ได้แอบหนีออกมาที่ป่าหลังบ้าน เขามีความสุขที่ได้วิ่งออกมาสำรวจอีกครั้ง บรูโน่ได้วิ่งมาจนถึงค่ายมรณะ เขาได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดนอนลายทาง นั่งอยู่อีกฝั่งของรั้วลวดหนาม ทั้งสองคนได้ทำความรู้จักกันผ่านรั้ว เด็กผู้ชายในชุดนอนลายทาง เขามีชื่อว่าชามูเอล อายุ 8 ขวบเท่ากับบรูโน่ ชามูเอลถามบรูโน่ว่าเขามีอาหารติดตัวมาบ้างไหม เพราะว่าเขาหิวมาก บรูโน่ก็บอกว่าเขาไม่มีอาหารมา บรูโน่บอกว่าเขาอิจฉาชามูเอล อยู่ฝั่งโน้นคงมีเพื่อนเล่นเยอะ เขาอยู่ฝั่งนี้โดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนเล่น ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน หลังจากที่มีครูมาสอนพวกเขา เกเทลพี่สาวของบรูโน่ก็เปลี่ยนไป เกเทลเลิกเล่นตุ๊กตา เขาหันมาคลั่งไคล้นาซีแทน วันต่อมา หลังจากที่แม่ออกไปข้างนอก บรูโน่ก็ได้แอบออกมาหาชามูเอล บรูโน่สงสัยว่าทำไมชามูเอลต้องใส่ชุดนอนทั้งวันด้วย ชามูเอลบอกว่าใส่ได้แค่ชุดนี้ เพราะพวกทหารยึดเสื้อผ้าของพวกเขาไปหมด ชามูเอลไม่ชอบทหาร แต่บรูโน่บอกว่าเขาชอบทหาร เพราะว่าพ่อของเขาเป็นทหาร บรูโน่บอกว่าพ่อของเขาเป็นทหารคนสำคัญ มีหน้าที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่สำหรับทุกคน บรูโน่ถามว่าพ่อของชามูเอลทำอะไร ชามูเอลบอกว่าก่อนจะถูกจับมาที่นี่ พ่อเขาเคยเป็นช่างซ่อมนาฬิกา แต่ตอนนี้พ่อซ่อมรองเท้าบูท